ดีครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำอีกหนึ่ง Application จากทาง Google นะครับ แอปนี้ก็จะเป็น แอปตัวจัดการไฟล์อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เคลียร์ cache ที่อยู่ในเครื่องของเราได้ด้วยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่น่าสนใจอย่างหนึ่งที่ ผมตามหาอยู่นะครับ เกี่ยวกับ การเล่น media นะครับ ตัวนี้ทำได้เป็นอย่างดีเลยอ่ะก่อนอื่นก็เข้าไปที่
Files.
ไฟล์นะครับสำหรับ Application ที่จะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือไฟล์
แสดงเมนูการนำทางปุ่มแสดงรายการที่ 1ถึง4จาก 5
เข้ามาในนี้ ก็ อนุญาตอะไรกันไปให้เรียบร้อย
แสดงรายการที่1 ถึง4จาก7
นะครับ เขาจะมีการขออนุญาตขึ้นมาก็อนุญาตไป ก็จะมีในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสำรวจที่แถบด้านล่างก่อน ข้างล่างก็จะมีเมนูอย่างนี้
เลือกแล้วล้างข้อมูล
ล้างข้อมูล
เรียกดู
เรียกดูก็คือจะเหมือนไฟล์ส่วนตัวตัวอื่นที่เราใช้กันอยู่
แชร์
แชร์ อันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ก็ขอเอาไว้ก่อน ข้ามไว้ก่อน อ่ะ ไปที่เมนูแรกก็คือ
เลือกแล้วล้างข้อมูล
ล้างข้อมูลนะครับ เดี๋ยวจะแตะตั้งแต่เมนูข้างบนลงมา
Files.
อุปกรณ์ใช้ไป 16.43
GB.
แถบความคืบหน้าที่จัดเก็บข้อมูลภายในรวม 64.00
GB.
อันนี้นะครับ เขาก็จะบอกพื้นที่ในเครื่องและพื้นที่ใช้ไป
ไฟล์ขยะมีไฟล์ที่กินพื้นที่ว่างโดยไม่จำเป็นในโทรศัพท์ของคุณ
ปัดขวาไปอีก
เมนูคำแนะนำสำหรับการ์ดไฟล์ขยะปุ่ม
อันนี้เข้าไปมันก็จะมีให้เราซ่อนไม่ต้องเราไปอีก
ยืนยันและเพิ่มพื้นที่ว่าง 17.41
MB.
โอเค
ปุ่ม
ยืนยันและเพิ่มพื้นที่ว่าง 17.1 นะครับ จริงๆมันมากกว่านี้แต่ว่าผมล้างไปแล้ว มันก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้
ไฟล์ขยะคือไฟล์เหลือใช้จากระบบและแอปที่พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ
เขาก็จะเตือนประมาณนี้
ดูไฟล์ขยะ
ดูไฟล์ขยะเราก็ดูว่ามันจากแอปไหนบ้าง ไม่ต้องดู
ยกเลิกปุ่ม ล้างปุ่ม กำลังลบ1โฟลเดอร์ ลบ1โฟลเดอร์แล้ว แถบความคืบหน้า 17 แสดงเมนูการนำทาง
MB.
ปุ่มแสดงรายการที่1ถึง4จาก6
โอเค หลังจากที่เราล้างไปแล้ว มันก็จะมีเมนูอื่นๆอีกให้เราสำรวจไฟล์ที่ไม่ได้ใช้ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไฟล์ zip ที่เราเก็บไว้หรือโฟลเดอร์ต่างๆนะครับ ที่ไม่ใช่ Application มันก็จะอาจแนะนำให้เราลบ อ่ะ ก็ถือว่าผ่านไปตรงนี้นะครับ ใครอยากลบก็สำรวจดูเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
ไอคอนของแอป
Files.
อุปกรณ์ใช้ไป 16 ไฟล์ที่ซ้ำกัน เมนูคำแนะนำสับโน้ต
Dot off.
ไฟล์ที่ซ้ำกัน
เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ที่ซ้ำกัน
เมนู
Opening MP. Fast ASMS.
เลือกและเพิ่มพื้นที่ว่าง 2.81 ปุ่ม
MB.
ได้นิดหน่อย อันนี้เป็นไฟล์ของ การแจ้งเตือนของผม
เพิ่มพื้นที่ว่าง อนุญาตให้
Files.
ค้นหาแอปที่คุณ เมนูคำแนะนำสำหรับ ต่อไป ปุ่ม ไฟล์ขนาดใหญ่
อันนี้ไฟล์ขนาดใหญ่ก็อย่างที่บอกครับเป็นไฟล์ zip อะไรต่างๆอ่ะ ต่อไปเราไปที่เมนูที่2ดีกว่าเรียกดู
เรียกดู
นะครับมันก็จะมีแถบอยู่ด้านล่าง3อัน อย่างที่บอกนะครับ ตรงเหนือปุ่ม Home แต่ของผมไม่มีแล้วปุ่ม Home ผมเอาไอคอน Home ออกไปแล้วก็แตะตรงขอบจอข้างล่างแล้วก็ลูบขึ้นมาหน่อยก็เจอ นะครับ เรียกดู
เรียกดู เลือกแล้ว
เราก็จะเห็นไฟล์ต่างๆ ในหน้าของ ในเครื่องของเรานะครับ ก็เหมือนกับที่เราเข้าไปใช้งานไฟล์ส่วนตัวหรือตัวจัดการไฟล์อื่นๆนะครับ
เสียง
นี่มันจะมีเสียง
วิดีโอ
วิดีโอผมเข้าไปที่วิดีโอดีกว่า
กลับปุ่ม
นี่แหละครับผมกำลังจะมาพูดถึงสิ่งที่ ผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือวิดีโอ
Screen recording.
20,200,514 125,639
MP.
4 47.43
MB.
ดูตัวอย่าง
Screen recording.
20,200,514 1
โอเค ตัวนี้เป็นตัวที่ผมได้ทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้านั้น นะครับ ก็คือทำไว้ทดสอบ เปิดเข้าไปดูกัน
Screen.
กลับปุ่ม
สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ Application อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับแอปนี้เป็น
แทร็กถัดไปปุ่มปิดหยุดแทร็กกดหยุดปุ่ม
แอปของ Google เองเลยนะครับ
เล่น
หยุดไว้ก่อน จะสังเกตนะครับ มันจะมีแบบนี้
แทร็กก่อนหน้าปุ่มเล่นปุ่มแทร็กถัดไปปุ่มติดอยู่
เดี๋ยวผมจะปัดไปที่ จากปุ่มหยุดนะครับ ปัดไปทางซ้าย
เล่นปุ่มแทร็กก่อนหน้าปุ่มกรอบรับ10วินาทีปุ่ม
ก็กลับ10วินาที ก็คือเราสามารถกอถอยหลังได้10วิ ปัดไปทางขวาสิ
แทร็กก่อนเล่นปุ่ม
เล่น
แทร็กถัดไปปุ่มรอไปข้างหน้า10วินาทีปุ่ม
ถัดไป กอไปข้างหน้า10วินาที อันนี้จะสังเกตได้ว่าการทำงานจะคล้ายๆ YouTube นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าการกอทีละ10วิ มันช้าเกินไปนะครับ ปัดซ้ายมาอีก
แทร็กเล่นแทร็กก่อนหน้ากรอบรับ10วินาที6:58 นาที
นี่เวลาทั้งหมดนะครับที่เล่น
9วินาทีตัวควบคุมการค้นหา
อันนี้9วินาทีตัวควบคุมการค้นหา เราสามารถที่จะใช้ปุ่ม volume ยิ่งวิดีโอมีความยาวเท่าไหร่นะครับ มันก็จะกอได้มากเท่านั้น เพราะว่า มันจะกอได้ทีละประมาณ 5% นะครับ อ่ะ ลองเลื่อนดูสิ
30วินาที30วินาทีตัวควบคุมการค้นหา9วินาที9วินาทีตัวควบคุมการค้นหา0วินาที20วินาที20วินาที0:21
นะฮะ
นาที20วินาทีตัวควบคุมการค้นหา
ประมาณนี้มันก็จะสามารถเลื่อนได้อ่ะ
เล่นปุ่ม
เล่นก่อนหนึ่งนะครับ
หยุด
ก็สามารถจัดการไฟล์ได้แชร์รับส่งได้
แทร็กก่อนหน้ากรอบรับ10วิ 6:58 23 วินาทีตัวควบคุม
แอปตัวนี้มาใช้ได้
1
เหมือนกับที่เรา นะครับ โอเค
Screen recording.
20,200,500
กลับออกมาก่อน
Screen recording.
แล้วก็สำหรับไฟล์เสียงนะครับที่ไม่ใช่วิดีโอ ก็สามารถเล่นได้ นะครับ และพิเศษยิ่งกว่านั้นอีก อ่ะ เดี๋ยวผมชอบอ่านนิยาย ผมจะเข้าไปอ่านนิยายที่เป็นไฟล์เสียงที่ แบ่งปันกันมาจากทางไลน์ดีกว่านะครับ
Files.
แล้วจะบอกว่ามันพิเศษยังไงนะ
Line.
3
เข้าไปที่
แชท
ไลน์นะครับ
What?
11 นาฬิกา ช่องแก้ไข
จะบอกก่อนเลยว่าไฟล์นี้ยาวมากประมาณ3ชั่วโมง
ไฟล์แนบตอนที่ 1000 แชร์ปุ่มเปิด
View. Files.
เปิด Viewer แล้วเลือกที่ไฟล์
Jokes. Files.
ไฟล์
2ตอนที่ 1328 ได้เวลาโชว์ของจริง เมื่อเห็นพละกำลังที่เขาสามารถแสดง
เหมือนเดิมครับ สามารถเล่นได้และหยุดได้ นะครับ แล้วก็สามารถปิดหน้าจอฟังได้เหมือนกับเครื่องเล่นเพลงอื่นๆทั่วๆไปนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูอย่างหนึ่งที่ผมชอบความพิเศษของมันก็คือ
กรอกรับ3นาฬิกา3วินาทีตัวควบคุมการค้นหา 10 นาทีและ39 วินาที 21นาทีและ16วินาที31นาทีและ52วินาที31นาที3นาฬิกา32นาที2วินาที
10 นาที เห็นไหมครับ3ชั่วโมงกับ32นาที ทีนี้ผมฟังไปครึ่งชั่วโมงกว่าๆแบบเนี้ย
31นาทีและ52สับกรอบรับ10วินาที3นาฬิกากรอบเล่นปุ่ม
เล่น
ดาหุ่นและค่ายกลอันทรงพลังที่ติดตั้งอยู่ในทางเดินหุ่นแล้วก็ถือว่าเทียบกันไม่ได้ไม่มีทางที่เขาจะมีเงินมากพอชดใช้ความเสียหายทั้งหมด
สมมติว่าผมปิดหน้าจอลงไปนะครับอันนี้ผมปิดไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นก็ไปซะผู้อาวุโสเล่น
หยุดก่อนสมมติว่าผมปิดหน้าจอลงไปแต่ว่าผมใช้บันทึกหน้าจอก็ปิดไม่ได้ และผมเลิกฟังแล้ว ผมก็เปิดหน้าจอมาแล้วก็กดหยุดวิดีโอไว้
เลี้ยวตวาดเล่น
แค่นี้พอ
กรอบรับ10วินาทีปุ่ม
แล้วก็กลับออกมานะครับกลับออกมา ที่หน้าจอหลัก
Line.
38การแจ้งเตือน
ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับในกรณีที่เรายังไม่ได้ปิด Application ไปเลยนะครับก็คือกลับมาที่หน้าจอหลักแต่ว่าไม่ได้ปิด เข้าไปตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ แอปล่าสุดแล้วก็ปิดทิ้งทั้งหมดไม่ได้เคลียร์ตรงนั้นนะครับเราสามารถกลับเข้าไปที่
Line.
30
Line อีกครั้งหนึ่ง
แชทชาวทวิตไม่ปลื้มผุดชัก
Line, line, line. Fade what?
11แสดงรายการช่องแก้ไข ไฟล์แนบตอนที่1แชร์ปุ่ม
แล้วก็เปิดด้วย
เปิด
Viewer.
ปุ่ม
Files.
ไฟล์เหมือนเดิม
ได้จางเสวียนรีบหันหลังกลับเพื่อเดินจากไปแต่หลังจากที่เดินไปได้ 2-3 ก้าวปุบปับเขาก็หันกลับมาเล่น
ข้อมูลไฟล์ปุ่ม กรอไปข้างหน้า 10ปุ่ม
เห็นไหมครับจะสังเกตได้ว่ามันจะจำไว้ที่เดิมถ้าเราจำไม่ได้เราอยากจะถอยหลัง
กรอบรับ10วินาทีปุ่ม
แล้วก็กอกลับไปเล็กน้อย
เล่นปุ่มหยุดถึงความรับผิดชอบใหญ่ต่อความเสียหายของทางเดินหุ่นจะอยู่ที่ผู้อาวุโสเลี้ยวแต่ด้วยความใหญ่โตของเรื่องที่เกิดขึ้นจางเล่น
ประมาณนี้ จริงๆแล้ว เราสามารถที่จะกดฟังเอาไว้ให้มันเล่นแล้วก็ออกจากแอปไปเลยก็ได้นะครับถ้าเราไม่ไปเคลียร์ออกจากแอปล่าสุด มันก็สามารถที่จะฟังได้นะครับก็เป็น แอปที่เอาไว้เล่นมีเดียได้อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับสามารถกอได้เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ตัวเครื่องเล่นวิดีโอของ Samsung มันไม่สามารถที่จะกอได้มันมีแถบการเลื่อนแต่ว่า ถ้าเปิด Talkback หรือเปิด Voice Assistant เนี่ยเหมือนจะเลื่อนไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือเรื่องของไฟล์ cache เมื่อก่อน Samsung เขาจะสามารถเคลียร์ออกได้ปัจจุบันนี้ก็ได้ตัดปุ่มนั้นทิ้งออกไปแล้ว ก็ ใช้ตัวนี้เข้ามาแทนได้นะครับสามารถที่จะ เล่นไฟล์แบบนี้ได้ สามารถจะเล่นแล้วหยุดแล้วก็อยู่ที่เดิมได้นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มพื้นที่ให้เครื่องเราได้นะครับสำหรับไฟล์ของ Google ส่วนลิงก์ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้อย่าลืมนะครับกดติดตามเอาไว้
Line.
37การแจ้งเตือน
ต่อไปจะมีอะไรดีๆมาแนะนำกันอีกนะครับก็จะได้รู้กันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
หยุดปุ่ม